GDP ไตรมาสที่หนึ่งออกมาเนี่ยอาจจะออกมามากกว่าที่ตลาดคิดนะครับผมแล้วก็ reaction ของตลาดในวันจันทร์เนี่ยบาทแข็งค่อนข้างเยอะนะฮะบาทแข็งมากกว่าภูมิภาคแต่ว่าแข็งอยู่แค่วันเดียวหลังจากนั้นตั้งแต่วันอังคารจนถึงเช้านี้เนี่ยบาทกลับมาอ่อนสามสิบเจ็ดคือ
ค่ะ
level ที่อาจจะไปถึงในระดับถัดไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับผม ผมคิดว่า GDP ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดู กันลึกๆเนี่ย หนึ่ง เศรษฐกิจไทยไตรมาสที่หนึ่งชะลอลงจากปลายปีที่แล้วไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วเนี่ยโต หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่หนึ่งโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของการบริโภคภาคเอกชนที่เป็น sector หลักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ GDP เนี่ยชะลอลงนะฮะคือเติบโตแหละแต่ว่าเติบโตแบบชะลอลง ภาคต่างประเทศอย่างที่เรียนครับผมการท่องเที่ยวอาจจะดีต่ออย่างน่าสนใจแต่ว่าภาคต่างประเทศกลับเป็นตัวฉุด GDP ไตรมาสที่หนึ่งไม่มากก็น้อยอาจจะมาจากการขาดดุลทางการค้าแล้วก็ภาคของ นโยบายการคลังภาคการใช้จ่ายของรัฐบาลยังคงเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจอยู่ในไตรมาสที่หนึ่งอาจจะเพราะว่ายังไม่ได้มีงบประมาณครับผมฉะนั้นก็ประกอบกันทั้งหมดปีนี้เนี่ยเรามีการคาดการณ์ว่าทั้งปีจะโต สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นตัวเลขคล้ายๆกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ forecast ไว้แต่ว่าณ จุดนี้เนี่ยหลังจากอ่าน GDP ไตรมาสที่หนึ่งแล้วก็ด้วยการที่เราเห็น drags ต่างๆอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ที่สอดคล้องกับที่ทางคุณกีตาร์ได้แนะเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีความจำเป็นเหมือนกันที่เราอาจจะต้องมารีวิว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ของเราผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยตัวขับเคลื่อนเดียวนะครับผมที่เรายังมั่นใจ เราก็จะไปต่อนะฮะแล้วก็คิดว่าเป็น bright spot ของเมืองไทยก็คือการท่องเที่ยวนะครับผมนักท่องเที่ยว ต่างประเทศเนี่ยมาที่เมืองไทย ต่อเดือนตอนนี้เนี่ยเกือบๆเท่ากับก่อนโควิดละนะฮะเดือนละประมาณสามล้านกว่านะผมแม้ว่านักท่องเที่ยวจีนจะมายัง ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของก่อนโควิดแต่ว่าก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรากำลังรีวิวเรากำลังดูตัวเลข GDP ของเราที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เราเหมือนกับจะเห็น downside หรือว่าโอกาสที่อาจจะโตไม่ถึงที่เราคาดจากการบริโภคในประเทศจาก ดุลการค้าขาดดุลนะครับผมจาก นโยบายการคลังที่ยังต้องตามดูแล้วก็ประเมินการเบิกจ่ายที่กำลังจะเพิ่งเริ่มเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็กำลังพยายาม balance กับการท่องเที่ยวที่เหมือนกับจะดีต่อแล้วก็อาจจะดีกว่าที่เราเคยคิดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยยังอยู่ตรงกลางยังดูสองฝั่งกำลังรีวิวแล้วก็พยายาม balance ด้านลบกับด้านบวกอยู่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ในปีนี้นะฮะก็คือ เศรษฐกิจอยู่ในจุดที่อาจจะได้รับการสนับสนุนจากดอกเบี้ยต่ำหรือว่านโยบายการเงินได้ไม่ง่ายนักนะครับผมธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้ส่งสัญญาณการลดดอกเบี้ยที่เมืองไทยอย่างชัดเจนธนาคารในภูมิภาคหลายแห่งมีความกังวลเกี่ยวกับค่าเงินอ่อนนะผมแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำเช่นอินโดนีเซียเช่นเวียดนาม ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่รีบที่จะลดดอกเบี้ยยังขอตามดูเงินเฟ้อก่อนเพราะฉะนั้น เศรษฐกิจในปีนี้ความเสี่ยงเราเห็นคล้ายๆกันอย่างที่ทางคุณกีตาร์ได้แนะนะครับผมนโยบายการเงินอาจจะยังไม่สามารถ support หรือว่าอาจจะยังไม่สามารถให้ดอกเบี้ยต่ำได้ในช่วงใกล้ๆนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องตามดูแล้วก็ประเมินอย่างใกล้ชิดแล้วก็เพิ่งจะเริ่มต้นก็คือนโยบายการคลังนะครับผมการใช้จ่ายเงินการเบิกจ่ายของรัฐบาลการเบิกจ่ายนโยบายการคลังเพิ่งจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมเราอาจจะต้องตามดูด้วยเหมือนกันว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายเร่งเบิกจ่ายได้หรือเปล่าแล้วก็ development หรือว่าเรื่องราวทางการเมืองที่เรากำลังตามดูอย่างใกล้ชิดตอนนี้เนี่ยจะมีผลมากน้อยขนาดไหนกับนโยบายการคลังฉะนั้นนโยบายการคลังจะเป็นคีย์สำคัญจะเป็นความเสี่ยงก็ได้หรือว่าจะกลายเป็นตัวบูสต์เศรษฐกิจก็ได้เรากำลังตามดูอยู่ณตอนนี้ครับผม